สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Ruang Lao Lao Ruang วันนี้เราจะพูดถึง เรื่องปักษาวายุภักษ์ ตำนานสัญลักษณ์กระทรวงการคลัง พญานกแห่งความมั่งคั่ง เครื่องรางปักษาวายุภักษ์ เหรียญนกวายุภักษ์เรียกเงิน หลังลายมือต่อเส้นวาสนาของหลวงปู่รองสิริทะโล วัดวิเวกวายุพัฒน์อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นหลานแท้ๆของหลวงพ่อพลิ้งอินทโชติวัดบางประกอบ ศิษย์แท้ๆของหลวงพ่อโอภาสีอาสมบางมด สองวิชาเอก ในหลายวิชาอาคมของหลวงปู่รองที่ขึ้นชื่อในเรื่องประสบการณ์นั้นก็คือ วิชาการสร้าง นกวายุภักษ์ปักษา ที่เคยสร้างออกมาและมีประสบการณ์เป็นที่ประจักษ์ อีกส่วนหนึ่งก็คือวิชาที่ถือเป็นยอดวิชาของหลวงปู่รองนั่นก็คือ วิชาต่อเส้นลายมือวาสนา ที่ใครมีไว้ชะตาชีวิตจะดีขึ้นแบบพลิกฝ่ามือดังนั้น การนำเอาสองสุดยอดวิชามาสร้างเป็นเหรียญนกเรียกเงินวายุภักษ์ปักษาหลังลายมือต่อเส้นวาสนาของหลวงปู่รอง จึงทำให้ถือว่า มีพุทธคุณครอบจักรวาล กำเนิดนกวายุภักษ์ นกในตำนานสัตว์ป่าหิมพานต์ ที่ได้รับการสรรเสริญว่าเป็นราชานก มีขนเป็นทองคำ กลองคอเป็นเพชร ที่อยู่บนก้อนเมฆ กินลมเป็นอาหาร เสียงไพเราะยิ่งนัก สัตว์ทุกชนิดเมื่อได้ยินเสียงร้องต้องหยุดสะดุดนิ่งเหมือนต้องมนต์สะกดไพเราะสนอหู กังวาน ยังมีข้อความปรากฏในพระบาลีว่า นกวายุภักษ์ มีเสียงประดุจเสียงของทิพพพรหมแจ่มใสชัดเจนอ่อนหวานสำเนียงไพเราะไม่แตกซ่าน ลึกซึ้งมีกังวาน กระทรวงการคลังยังใช้นกวายุภักษ์ เป็นตราประจำกระทรวง คลังที่เต็มเปี่ยมไปด้วยสมบัติไม่ขาดพร่อง มีแต่คนเอาเงินเอาทองมาให้ ซึ่งมีความหมายสมกับตำแหน่งพระคลังหาเงินตราเข้าประเทศ หาเงินเข้าคลัง ต่อมาจึงถือนำตรานกสวรรค์ที่มีค่าสูงส่งเสียงเรียกเงินเรียกทองได้เป็นตราท้องพระคลังหลวงและพัฒนาอัญเชิญมาเป็นตราของธนาคารสลากกินแบ่งรัฐบาล แม้แต่กองกระสาบ ผู้ผลิตเงินตราที่ใช้จริงในประเทศ ก็มีสัญลักษณ์เป็นรูปนกวายุภักษ์แสดงถึงความเป็นอมตะทางด้านการเงินการทอง ทรัพย์สินสมบัติ ที่ใครก็เทียบเทียมมิได้ คุณวิเศษของ วิชานกเรียกเงินปักษาวายุภักษ์ของหลวงปู่รองนั้น มีพุทธคุณทางด้านเป็นมหาเสน่ห์เป็นมหาอำนาจ เด่นทางด้านให้โชคให้ลาภเมตตามหานิยม ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย บูชาแล้ว การเงินจะคล่องตัว ความร่ำรวยจะเข้าหา คำว่าไม่มีจะไม่เกิดกับเรา ประกอบกิจการค้าขายดี เงินทองไหลมาเทมา คุ้มครองป้องกัน แคล้วคลาดจากอุบัติเหตุเพศภัยต่างๆ นานาประการ
และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาดฝากคุณผู้ชมทุกท่านคอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง Ruang Lao Lao Ruang เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ